ตูตูตูดูดูตูตูดูดู
มันต้อง record ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่เราถ่ายเราอัด โอ บี เอส ด้วย
อ๋อ เอาเว้ยแท็กซี่
<laughs> สู้ๆครับสู้ๆครับ โค
เป็นอะไรขนาดนั้นอะ
บอยไป
เอาหมื่นอัพนะ
เล่นเกม
ต้องเห็นมือต้องเห็นมือด้วยใช่ไหม
เนี่ย อ่า
<laughs> นี่ว่าไงคะ
โมลีนะโมลีโมลีแดงนะ
งงงี้
ต้องเห็นมือด้วยใช่ไหม
นิดนึงก็ดี
ถ้าเห็นมืออ่ะชูมือ
เว้ยแล้วแล้วแบบกล้องผมมันซูมมากเลยอะ
ไม่หลักๆเขาเอาจอยแล้วแหละ
อ๋อ
นั่ง
เดี๋ยว
ดูขน
หลังตก
ตอนตอนจบอย่าลืมหันหน้าเข้าหากล้องแล้วก็ชูสองนิ้วอี
มือดูขนมือ
ได้
เขิน
ได้
ครับน่ารักไอ้เต้า
ชูนิ้วกลาง
คือเฮียอะไรเนี่ย
ไอ้เต้า
ไม่เอาเออ
อ่า
ไข่ติด
เอาแล้วนะมามามาสมาธิสมาธิ
แบ่งโซนนะฮะแบ่งโซนหารูนกันเด้อ
อ่า
อ่านรุ่นก่อนเหรอ
ถ้าเป็นกระต่ายผมคาดว่าน่าจะมีแน่
ไม่ถ้าถ้ามันคุมเครื่องอะเช็ครูนก่อน
ล็อกเครื่อง
โอเครู้เรื่องพี่
แต่ว่าถ้าถ้ารูนขาวอะเก็บไว้ให้เรานะ
ๆนะครับ
โอเคพี่
เนี่ยแต่ report ไว้ให้เราหน่อยก็ได้ว่ามีตรงนี้ตรงนั้น โอ้โหสายล่าง
ซ้ายล่าง
เอาวะ
แอลทีด้วยวะ
กดซ้ายล่าง
เฮ้ยเราอยู่สายเอ้ยอย่าเพิ่งวิ่งกันดิ เนียนๆก่อน
กระต่ายกระต่าย
เนียนเนียนเนียน
กระต่ายกระต่ายกระต่าย
โอเคครับ
เสียงอยู่ซ้ายนะ
โอเค
ขึ้นเนินตัวนะ อยู่บ้านเหล็กนะ
ขึ้นเนินแน่
ไปเจอผม
โอเค
ผมเจอผมเจอผมเจอผม
อุ้ยเจอไอ้เหี้ยเจอสอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราขึ้น
ก็อยู่เนิน
เดี๋ยวฉีกให้
เราขึ้นซ้ายบนนะ
โอเคโอเค ล็อกเครื่องนะล็อกเครื่องล่างนะ
ได้ครับ
เราบูนเราบูนซ้ายให้สายกลางออฟฟี่เขามาปะ
พี่ ผมฉีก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 
ไม่มาไม่มาเขาไล่พี่พัด
โอเค
เขาลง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 ผมเล่นมาเล็กนะผมเล่นมาเล็กนะ
อ่า ผมปั่น
โอเคเล่นเลย
ได้เล่นเลยเล่นเลยพี่ผมปั่นเครื่อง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 กลางตรงเนิน
ปั่นบ้านใหญ่นะ
ไม่มีรูนไม่มีรูนไม่มีรูน
ไม่มีไม่มี
เราบูนให้อยู่สายกลางนะเราปั่นสาย
โอเคครับ
ผมพับนะ
บนนะพับเลย
ผมพับไม้มาเล็กไปแล้วนะ
โอเคไป
เอาเลยเอาเลยเต็ม
รู้เรื่อง
พับเลยพี่พับเลย
ที่
เดี๋ยวผมเล่นซอยล่างให้เดี๋ยวผมเล่นซอยล่างให้
ได้ครับ
สายล่าง แอล ที เด้อ
บโลอยู่กับผมเนี่ยเขาทิ้งพี่เขาทิ้งเขาทิ้งเขาคิดว่าผมจุกเป็นเว้ยเขาทิ้งไปบนพี่ ผมไปบุญนะ
โอเค
เขาไปขวาบนนะ
เจอผมเจอผมเจอผม ผมเข้าซอยผมเข้าซอยผมพาเข้าซอย
ไปขวานะ
กูถามจริง
หนึ่งขวานหนึ่งขวาน
เออได้กับคุณเป็นหนึ่งขวานด้วยเหมือนกันเป็นสอง
มีหมดกำลังปะ เฮ้ย
โอ้เฮียต้องลบแล้ววะ
เอาธรรมดาพอไม่ต้อง perfect
มียกขวานไวยกขวานไว
อืม
โอ้มุมมุมในซอยใกล้อยู่
แป๊บนะเก็บเปิดกัน
เครื่องเราหกสิบ
ผมเนี่ยไปช่วยอะไรได้ไหมหรือว่ายังไง
มีเปิดตู้ไว้
ค่อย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 ๆเนียนไป
<coughs>
ออฟฟี่จริงๆไม่ต้องเช็คก็ได้นะเราเอามาอยู่แล้ว
อ่ามันจะมีบาร์นะไปทางสองคนเมื่อกี้
เขาน่าจะ สองคนทางไหนบอกเลยเดี๋ยวปะ
อ่าตรงบ้านใหญ่พี่ฝั่งบ้านใหญ่ฝั่งบ้านใหญ่
เสร็จไหมอะเครื่องออฟฟี่อะ
ไม่ไม่หรอกพัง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 
ไม่เสร็จไม่เสร็จมันมาบ้านใหญ่
ผมวิ่งไปช่วยแล้วนะ
เอาเลย
เขาไปเครื่อง
เรา
ไปครับ
เสร็จ
เชียร์แล้วเราลงเราลงล่าง
โอเค
ใช่ปะ
ฮิวดึงแล้วฮิวได้เลยพี่ดึงแล้วฮิวได้เลยไม่ต้องรอเขาบนก็ได้เขาเล่นตรงบูนกันโอเคครับ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวฮิวเดี๋ยวฮิว เดี๋ยวฮิวเดี๋ยวฮิวเดี๋ยวฮิว
เราโดนขวานใหญ่เราลงล่างให้
แล้วกลับมาซ้ำแน่ ได้ครับ
ล่างยังไม่ได้ใช้ไม้นะแต่ปลาเล็กใช้ไปแล้ว ประตูรถปั่นแถวนี้ได้นะเว้ย
ได้ได้เดี๋ยวผมปั่นเครื่องซอย
สามขวานนะ
โอ
โอ้
โอเค
เคครับ
โหไอ้เหี้ยเอ้ยโดนว่ะแม่งไม่น่าเข้าไม้เลย
กูต้องไปรอช่วยวะ เดี๋ยวกูปั่นกับมึงแป๊บนึงดีกว่า
ได้ได้ได้ละ
กูกลัวกูกลัวกูกลัวเขามาแบบว่าเดินมาหามึงว่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมามาแน่มาแน่ตอนนี้มีเครื่องด้วยเดี๋ยวผมต้องผมต้องไปจากตรงนี้
ห้องห้องวีห้อง เล็กนะ
ไม่ไม่ไม่วีไม่วีไม่วีแมทเทพล่าง เขาไปทางขวาเขาไปทางขวาขวาออกนะ
เคเคเคผมรู้เรื่อง มีบาร์มีบาร์มีบาร์อย่างนี้มีบาร์แล้ว
ไปไม่ไปไม่ไปไปบ้านใหญ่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 
ตัวละ บ้านใหญ่นะถ้าบ้านใหญ่เคเคเคผมปั่นเครื่องในซอยครับผมปั่นเครื่องในซอย
มาบ้านใหญ่มาบ้านใหญ่ เดี๋ยว ย้ำบ้านใหญ่ให้หน่อยเก้าสิบ
ไม่ได้ กูต้องช่วยก่อนออฟฟิศเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่แพทพยายามทีหลัง
ทิ้งนะทิ้งนะ
เดี๋ยวกูไปยับให้
เนียนอยู่
กลับมาปะวะ
อุ้ยเฮียเจอ
ทิ้งไปไหน โอเคเจอ
โอเคโอเคโอเคพี่พี่จูนจะฮิวเลยไหมพี่จูนเป็นฮิวบูนดีกว่าวะ
เจอครับ
ได้ได้เดี๋ยวเราไปฮิวบุญ
เดี๋ยวผมไปเฝ้าเครื่องเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปทำเครื่องให้
โอเคออฟฟี่จะเล่นไหนออฟฟี่บอกเรานิดนึง
เล่นแมททึบสายบน
ซ้ายล่างเล่นไม่ได้นะซ้ายกลางซ้ายล่างเล่นไม่ได้
ทันปะวะ ไอ้เหี้ย
ผมไปไม่ทันเครื่องแน่เลยว่ะแบบใจเลยว่ะ
อย่างรั่ว กระทืบไม้อยู่
ไม่มันเครื่องมันกระทืบว่ะ หรือรูนวะ
เหมือนกระทืบแรงปะ กระทืบเขากระทืบ
ไม่ทัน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 เขากระทืบต่อได้เขากระทืบต่อได้
แขวนซ้ายบนนะ คนคนฮิวระวังเขามากระทืบบูนเขามากระทืบบูนเขามากระทืบบูน
ไปไหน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 
ฮิวทันมันอ่ะ
ไม่ทันว่ะเฮียเหลือสิบเปอร์เซ็นต์
ไป โอเค
เดี๋ยวผมฮิวให้พี่พี่เนียนไปก่อน
ไปเช็คบ้านใหญ่ไปเช็คเครื่องบ้านใหญ่
เข้าบ้านไหนพี่
เราเนียนอยู่ซ้ายล่างนะ
โอเคครับ
ทูปั่นยาวเลย
ปั่นยาวพี่ผมปั่นยาวในซอยแปดสิบ
เอาไปทางมึงนะระวังเขาไปทางมึงนะ
กำลังไปทางประตูใส่เครื่องก่อนก็ได้นะพี่
เขากลับมาปะ
ตรงนี้มีสอง
เขายังอยู่
ไม่รู้
ไม่มายังไม่มาไม่มาหาผมนะไม่มีเพลงนะ
บ้านใหญ่ เขาอยู่เขายังอยู่แถวออฟฟี่อยู่
เขาปล่อยเครื่องซอยเขาปล่อยเครื่องซอยผมเก้าเก้าไว้ได้ปะผมเก้าเก้าไว้ได้ปะ
เขาไปเช็คเครื่องบ้านใหญ่
ผมช่วยได้ผมช่วยได้ผมช่วยได้
ไม่ไม่เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่
ติดไว้เลยติดไว้เลย
ติดนะติดโอเคครับ
ต้องเก้าเก้าติดเลยติดเลย
ผมช่วยนะผมช่วยนะผมช่วยนะ
เคเคเค
ช่วยเลยช่วยเลยเราลง
ผมช่วยนะผมช่วยนะ
รู้เรื่องค่ะ
ล่างนะ
พี่พี่พี่ตั้งบูนเอา
บอลโลติด
กูหิวไหมเอาพี่
พี่บอลโลเข้ามา
มาหาผมมาหาผมมาหาผม
โอเคงั้นฮิว
อยู่กลางแม่ที่กลาง
หิวได้เอาพี่
ขอบคุณค่ะ
พี่จุนมาบ้านใหญ่มา
เขาก้าวก้าวข้ามหน้าต่างเขาก้าวข้ามหน้าต่าง
เออพี่จุนบุญ
มันไม่มีโทเทมว่ะเราปั่นก่อนนะเราปั่นก่อนนะ
เออเออมึงไปมึงไปทางไหนบอก
อือหือ
ผมเล่นแม่
เออ
เราปั่น
เทพผมเล่นแม่เทพ
แมทเทมไหนขวาเหรอ
ครับครับหน้าซอยพี่
เรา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 ลงเพื่อนบ้านใหญ่
จุ่ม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 
ไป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 
เราปั่นเครื่องแมทเทพล่างนะ
ได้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 
โอ้โหรถเยอะจัด
ซอยล่าง
ไหนบอกนะ
ถ้าเครื่องนั้นเสร็จแล้วมาหาเราคนหนึ่งดิ
อยู่กับผมแม่เทพเหมือนเดิม
ได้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 ช่วงนี้หกสิบปีหกสิบ
ตลอดไป
skill check ไม่พลาด skill check ไม่พลาด
โอเคล้ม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  ล้มที่ขวาบนนะฮะ
โอเคโอเค
อืม
เครื่องทันปะเครื่องสองคนทันปะ
ทันทันทัน
ทันทันทัน
โอเคครับโอเคครับสวยสวยสวย
เขาแขวนไหนบอกกู
ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
โอเคโอเคโอเคเอาพี่ปล่อยไปเอาพี่ปล่อยไปพี่เองพี่เอง
สวยครับ
เอาไปทางไหน
ไปทางตรงเครื่องเสร็จเลยพี่ตรงเข้าไปเลย
ออฟฟี่มาหาเราหน่อยดิเราเหลือตุ่มหนึ่งอะ
อ่ะ
ซอยล่างแมทเทพ
เขาเจอใครปะ หนูวิ่งลงไปล่างแล้วนะถึงบ้านเหล็กแล้วพี่อยู่ไหน
ยังอยู่ใกล้พี่ยังอยู่ใกล้ยังอยู่ใกล้
อยู่ในในแมทเทพแมทเทพซอยล่างแมทเทพ
ยังอยู่มามามา
ต้องเอาต้องเอาต้องเอาประตู
เสียงไหมพี่บุ๋มโอเคมาแมทเทสแล้วหนูได้ยิน
สวยประตูไม่โดนไม่โดนบอลโลไม่
ตรงเครื่อง
เสียงเครื่องละ
บอลโลบอลโลบอลโลไม่ติดด้วย เอาเลยประตูเอาเลยประตูกูบอกให้อยู่ไหน
จุ่มเราหน่อย ติ่มเราหน่อยนิดนึง
อยู่นี่อยู่นี่บ้านใหญ่บ้านใหญ่ติดบอลโลติด
โอเคโถมโถมโถม
สวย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 มึงออกทางไหนมึงบอกกู
บอลโล เข้าบ้านใหญ่ผมเข้าบ้านใหญ่
ต้องไปเทรดประตู
ไม่ไม่ไม่บอกให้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 ได้บอกให้ได้
เครื่องเดียวเครื่องเดียว
ผมอ้อมบ้านใหญ่อยู่ผมอ้อม
เครื่องเสร็จมา
สวยๆ
บ้านใหญ่อยู่
เล่นได้นะ
เครื่องเดียวสวยๆ
ไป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 
วิ่งติดว่ะเชี่ยโอเคสวยครับ
ไปประตูไปเออกูดูกูโดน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 
เราโถมเครื่องนะ
ประตูเขาดักนะ เขาไปฝั่งซ้าย
เชี่ย ลาก่อนทุกคน
ทันปะ
ปะ
โอ้โมโมโมไม่ได้ลุก
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันลุมฮิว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 
เองนะ
ลุมก่อนลุมก่อน
ลุมฮิวผมลุมฮิวผม
อ่า
โอ้โหแล้วแขวนใกล้ด้วย เดี๋ยวเราขอฉีกนะ
น่าจะเอาลมไปเลยวะ ชิบไปพี่ชิบไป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 
เราฉีกนะ
สิบโอเคครับ
เดี๋ยวผมรอให้เดี๋ยวผมรอให้เดี๋ยวผมรอให้
มาละขึ้นเนินละหนูเข้าแมทเทพไปนะ
ขอกระทืบเครื่องพี่ขอกระทืบเครื่องขอกระทืบเครื่องพี่มันมีเครื่องใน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 แมสด้วยเว้ยมันมีเครื่องในแมสด้วยพี่
แมทไหนแมทไหน
แมสแมสล่างแมสล่างแมสล่างซอยล่างซอยล่าง
อยู่กับหนูแมทเทพ
แต่แต่เขาอยู่ซอยล่างอะดิประเด็น
โอเคโอเคผมปั่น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 ต่อเครื่องเดิม
อีกซ้ายยัด
มีโทเทมอยู่ตรงไหนอีกบ้างวะเราจะไปบูนให้ก่อน
พี่พี่พี่ปั่นเลยปั่นเลยปั่นไปดีกว่าผมว่า
โอเค
อื้อหือตายยัดไม่ผิด
เราปั่นเนินขวาบนนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะพี่ไม่ได้นะไม่ได้เออพี่ปั่นไปเลยพี่ปั่นไปเลย ถ้าเขาเจอผมอะสวย
เขาไปเนินเขาไปเนิน
พี่ต้องมาช่วยเขาเจอผมเฮ้ยเขาเจอผม พี่ระวังนะ
เขาโอเค ออฟฟี่รอก่อนแป๊บนึงนะเรากำลังอ้อม
อือฮึ
หรือเอาปั่นดีวะ
แมทเทพนี้ผมล้มไม้แล้วนะพี่พัด
ผมไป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 มันมันไปไล่พี่
คิวระวัง
แม่เขาเดินกลับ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 
เราเอาเครื่องดีกว่าปะ
ใช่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 เอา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 เครื่องเอาเครื่องเอาเครื่อง
พัด พัดพัดพัดแย่ได้ปะ
ดึงลงมาออฟฟิศโดนแขวนต่อ มีสิทธิ์โดนแขวนต่อ
ไม้ยังเหลือดึงมาได้
ยกเว้นถ้าได้
รอพี่พัดเนียนมาเลยเหรอ
พัดได้ปะ
ได้ได้พี่พัดเนียนอยู่พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปกำลังไปกำลังไป
พี่จุนปั่นล่อเลยก็ได้
เดินมานะ
กูดึงได้กูดึงได้กูดึงได้
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ออฟฟี่ตกเฟสใช่ปะ
thank you พี่ มาละ หนูเฟสสุดท้ายแล้วถ้ามา
พี่กูยังไม่บอกนะกูยังไม่บอกนะเฮ้ยผมพี่พี่โทษโทษโทษเอากูหน่อย
ลบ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 
โอเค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 สวยสวยสวยอย่างนี้สวยสวยสวยกูไปบูทกูไปบูทกูไปบูท
สวยครับสวยสวยครับสวยครับ
เครื่องไหนพี่จูน
ตามมาฟี่ตามมาฟี่เอาออฟฟี่ตายบ้านฟ้า
เครื่องขวาบนขวาบนเนิน
ไอ้เหี้ย
หมาย
โมลิ
ไม่เสร็จว่ะ
คุณโมลีนะ
ไม่เสร็จว่ะพี่
สวยครับ
มันต้องฉีกอ่ะไอ้เหี้ยแม่งฉีกมาไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังเหลือสองเว้ย
โทษเลยกูไปบล็อกมึงด้วย
รอรอรอไอ้นี่ไอ้นี่หนึ่งปั่นหนึ่งก็ได้จุกหนึ่งปั่นหนึ่ง
ไม่ได้หรอกเขาจะเฝ้าเครื่องเว้ยมันมีสองเครื่องนี้แล้ว ผมออกนะ
มาตรงมา
โทษทีว่ะพี่
มาเครื่อง
เล่นผีผะหลบผีไปมาก่อน เครื่องแล้วว่ะพี่ตัดใจเลยว่ะอีกเครื่องนึงอยู่ไหนซ้ายบนปะ
มีมีซอยล่างใช่ไหม
พี่พัดเข้ายำได้นั่นน่ะ
ขวาบน
พี่ผมว่าพี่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 ตั้งบูนให้ผมได้ปะ
ซ้ายบนเครื่องไปแล้ว ได้ได้
ใช่ใช่ตั้งตั้งบูนต้องตั้งบูนตอนนี้ตั้งบูนก่อน
ตอนนี้เขาอยู่ไหนอะ เห็นปะ
เขาอยู่กับผม เขาเขา เขาเดินมาเขาเดินมาเดินมาซอยขวาพี่
โอเคเราบูนอยู่ซ้ายนะ
คุณแล้วปั้นต่อได้ไหมน่าจะเจอ
เออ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 
เจอละ
เชี่ย
เฮ้ยปลาเผื่อด้วยว่ะไอ้เหี้ย
เชี่ยเกือบเกือบเกือบ อ๋อผมเห็นแล้วพี่เครื่องอยู่นี่เครื่องอยู่ขวา
ข้างข้างบ้านฟ้าพี่
ขวาล่างขวาล่าง
ปากซอยปากซอย
เขากลับเครื่องปะ
เขาไปที่บุญ
กลับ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 
โอเคเฝ้า
ผมต้องไปผมต้องไปฮิวตัวเองว่ะ
หลอย กูหลอยอยู่เออเออเออฮีเลยฮีเลยกูหลอยอยู่ ปั๊มแต้มเลยพัด
พี่พัดกำลังล้อฮิวอยู่พี่พัดกำลังล้อฮิว
โหยเชี่ยเอ้ยเครื่องแปดสิบพัด
ฮิวพี่ โอเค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 พี่ผมฮิวตัวเองอยู่พี่ไม่ต้องรีบพี่ไม่ต้องรีบพี่ไม่ต้องรีบถ้าเราปั๊มสองคนได้ก็ดี
โอเคออกออกออกมันออกมันมันมันกระทืบเครื่องอยู่มันกระทืบเครื่อง
เออเออมัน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 คือมันไม่กล้าไปเว้ยพี่
ใช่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 
ถ้าพี่เจ็บอ่ะพี่วิ่งมาทางนี้เลย
เรายังไม่เจ็บเรายังไม่เจ็บ เออเราเราหลอยคนละเครื่องแม่พัดเดี๋ยวกูหลอยเครื่องเนี้ย
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยว
หลอยหลอยชักเยอะพี่ชักเยอะชักเยอะ
เดี๋ยวผมไปหาเครื่องเครื่องขวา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 
มันป่า
เดี๋ยวผมไปขวาแบบ ขวาของบ้านเล็กอะพี่
เออมันไล่กูมาซ้ายแล้วเอาเลย
ไปครับ
โอเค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 
มันมันกลับมัน
กลับกลับกลับ
ครับ
กลับมัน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 กลับ พัดหลอยเลยกูว่ามันเฝ้าเครื่องบน
ใช่ใช่มันห่วงบนมากกว่า
แต้มปั่นกูเต็มนะ
เดี๋ยวมันเห็นผมพี่มันเห็นผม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 พี่มันเห็นผม
โอเคโอเค กูกำลังไปแล้ว ถ้ามันกลับบอกนะ
ผมวิ่งฉีกผมวิ่งฉีก อุ้ยโดนไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาสุดไม่เอาสุด
ขอไปกล้องก่อน
ได้ครับเปิดกล่องเอาแต้มก็ได้พี่
ไม่เอานะพี่ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ
เสียงเสียงมา
ผมมีโทเทมว่ะโอเคพี่อย่าล้มนะ ล้มคือแพ้เลยนะ
ไม่ไม่ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มมันกลับมันกลับมันกลับมัน
อ่าอ่าอ่าไม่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 
ของพยาบาลเหี้ย
เอาแค่นี้มันเอาแค่นี้
ผมแก้โทเทมพี่
มันปั๊มแต้มแล้วเว้ยมันปั๊มแต้มแล้วเว้ย
อืม ได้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  พี่บีฮิวพี่บีฮิว
มันอยู่บ้านใหญ่นะ ที่มันมาหากูอ่ะพัด
เดี๋ยวพี่
พี่พี่พี่มันเข้ามันเข้าบูนมันเข้าบูนอยู่บูนเลย
กำลังจะลงนะ
กำลังจะล้มแล้วมันไม่ปาแล้วมันมันรู้ว่ามันปาเราไม่โดน พัด
ผมต้องแอบตู้ปะ
พี่พี่ต้อง
แอบตัวไม่เนียน
มันมีบาร์
มี
มันมีบาร์บีคิว
มันจะรู้ว่ากูอยู่แถวนี้เว้ยประเด็นคือมันจะรู้ว่ากูอยู่แถวนี้เว้ย
ใช่ใช่เนี่ยหนึ่งสอง
มันตรงไปแล้ว
สามสี่ฉีกฉีกก็ได้นะพี่ กระชากกลับหลังก็ได้นะ
นี่แมทเทปที่พี่ไปดึงอ่ะมีไหมเหรอ
ให้กูปล่อยตายให้ไหม
เท เทเทพี่จูนมา
ปล่อยปล่อยพี่ปล่อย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 
โอเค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 
ปล่อยตายเลยนะ
เชี่ยเห็นผมไอสัตว์เอ้ย
เห็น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  ไอ้เหี้ยแล้วเสียงเดวิดคิงแม่งดังสัตว์เลย ไม่เป็นไรพี่พัดโดนแขนครั้งแรกครั้งเดียว
กูสองครั้งตายจบ รออีก skill check หนึ่งตายละ
เชี่ยโอ้โห
เออมันมียกขวานไว้พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่แขวนครั้งเดียวตายจบ
พี่ขอโทษเลยว่ะ โอ้สอง
เฮ้ยกูต้าตะขอโดนแขวนสอง
ทันเหรอ
เย้ ทัน
เออทันทันทัน
เชียเอ้ ย
<laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรพี่
ผมไม่กล้าไล่ผม
เจอไอ้เหี้ยนี้แบบว่าได้ขนาดนี้คือแบบสุดแล้วอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันมันพยักหน้าใส่กล้องเลย <laughs>
มา
เฮ้ยเจอไข่ติมปั่นได้สี่เครื่องแม่งสุดแล้วพี่
มันไล่กูไม่เข้าเว้ยมันก็เลยแบบทิ้งอ่ะ กูยังได้